สิซื้อหัวค่ำบ่มี
อันนี้ปลาจีน้ำครับ นี่ปลาจีน้ำอันนี้ อยากไว้ซีตัวแล้วตัวเดียวเขาเลาะ ถือปลาหลายไรน้ำหนีบ่ครับนี่
โอยโอยละโน
ดูดูดูโอ้ปลาน้อย
โอยละนออ๋อละโนย บ้านหลังนี้มีไหมครับ ท่านปอยยืมหน่อยครับ ของยายสินเหียแล้วครับ
ไว้ ถ้าปล่อยก็เฮียวะโอ้ย ดูดูครับดู
ไม่มีหม่องถือกเลย
ปลาเล็กๆมอง สองเส้นสามเส้นสองเส้น สองเส้นเครื่องบ่นี่ กับอะไรน้ำนี้ได้กอันจะได้ทางนึงอยู่ครับนี่สามตอน
เอาอะไรน้ำหมี คือบ่มัดดีๆ
เหลือ เหลือตอนเดียวคอเลาะ <laughs> โอ้ย